สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพล่าน เต้กาง6ข้อสงสัย ถูกลากโยงตบทรัพย์ ฉะพวกทุจริต อยากกำจัดพ้นการเมือง นายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก มีเนื้อหาดังนี้ ฝากให้คิด เรื่องคลิปตบทรัพย์ 12 ล้านบาท 1. ถ้าตบทรัพย์จริง ทำไมไม่มีผู้เสียหายมาฟ้องร้องข้อหาฉ้อโกง มีแต่จ้างนักแสดงมาดำเนินคดีกับผู้ร้องเรียนทุจริต 2. เคยเห็นตัวผู้เสียหายไหม เป็นใคร ใช่ผู้ร่วมทุจริต CCTV ใต้ใช่หรือไม่ 3. เวลา 4-5 ปีผ่านมา ทำไมไม่ดำเนินคดีกับผม ถ้าตบเงินเขาจริง แล้วทำไมต้องออกมาตอนนี้ ออกมาเพื่ออะไร หรือเพราะคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.จะชี้มูลแล้วใช่ไหม 4. ใครคือผู้ถ่ายคลิป และยืนยันว่าเป็นคลิปจริง แสดงตัวหน่อยทุกคนอยากรู้ 5. ทำไมทั้งที่ไม่มีอำนาจตรวจสอบ กลับพยายามตรวจสอบ ทำลายชื่อเสียงผมทุกวัน เล่นกับสื่อทุกวัน ทั้งที่เขาเองเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ที่เสี่ยงทำผิดกฎหมายเต็มๆ ทั้งป.อาญา 157 มันเสี่ยงมากกับตำแหน่งของเขาเอง หรือได้ผลประโยชน์อะไรกับบริษัท CCTV ใต้อย่างมาก ใช่หรือไม่ ถึงยอมเสี่ยงขนาดนี้ 6. สงสัยไหม ทำไมถึงมากดดันจะดำเนินคดีกับผมทุกรูปแบบ กับผู้ร้องหรือผู้ดำเนินคดีเป็นโจทก์ในการร้องเรียนทุจริต CCTV ใต้ วงเงิน 405 ล้านบาท กับนายกรัฐมนตรี คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ ปปท. ปปช.คดีก็ใกล้จะชี้มูลกับอดีตนักการเมือง ข้าราชการประจำ นายทหาร อดีตเลขาธิการสพท.ผอ.สำนักศูนย์ใต้ ผอ.เขต ผอ.โรงเรียน ครูกว่า 2,100 คน ถูกตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรง ถูกโยกย้ายไปแล้ว สัญญาติดตั้งยกเลิกหมดแล้ว เสียหายแทบจะ 100% หรือมีเจตนาพิเศษ ให้ผู้ร้องถอนคดีที่ปปช.ใช่หรือไม่ การยืนตระหง่านในการปราบปรามการทุจริตมาตลอด 10 ปี เพื่อปกป้องผลประโยชน์ประชาชน ทำคดีมานับไม่ถ้วน นักการเมืองข้าราชการนักธุรกิจ ติดคุก ถูกยึดทรัพย์ หนีไปต่างประเทศ จำนวนนับไม่ถ้วน ส่วนตนเองถูกดำเนินคดีมาเป็นร้อยคดี ถูกข่มขู่ ถูกเสนอเงินจำนวนมาก ถูกลอบยิง ทุบรถ หรือผมเองเป็นศัตรูตัวร้ายกาจกับพวกทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวง ที่พวกทุจริตอยากจำกัดให้พ้นเส้นทางการเมืองไป ผมอยู่มาได้อย่างไร ฝากให้ช่วยกันคิด ไม่ต้องเชื่อ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ